เบิ่งโซ่เบิ่ง เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง เอาขี่เบิ่ง เอาในห้อยเตี้ย โอ้ยมันบ่อันนี้ดอกขี่ได้อยู่ ขี่ได้อยู่
เออสู้เลยสู้เลยเตี้ยรถเจ้าอยู่ไสล่ะเตี้ย
เออ เออบรรยาตนะบรรยาต เออ
โอ้ยขานิ้วมือ
โอ้เอา
ตายครับเนาะ
เออ โอ้ได้อีหลีเลยขี่ได้อีหลีเลย เออ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา เลาะตลาด โคกระบือ อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ ตลาดตัวนี้เพิ่นก็ตั้งอยู่เส้นทางระหว่างอำเภอปากคาด อำเภอโซ่พิสัยไปปากคาดพี่น้อง ห่างจากหอนาฬิกามาประมาณ2 กิโลเมตรพี่น้อง อยู่ซ้ายมือครับอยู่กลุ่มดอนแดงครับ ตัวแรกแข้งมันกับในห้อยโลดพี่น้องผู้ใดสิส้นเขาคุ้ยบ่เพิ่น ส้นจะพันหรือส้นหยังก่อนส้นเขามันเคยหยังก่อนส้นเขาเนี่ย
สนดังครับ
สวนด่างมันเนาะ ทั้งวัวทั้งควาย
ครับ
ทั้งวัวทั้งควาย
ครับผม
ก็ติดต่อมาได้เบอร์เก่าบ่หรือเบอร์ใหม่
แม่นครับเบอร์เก้าแล้วครับ
อ้าวเบอร์ยังบอกพี่น้องไหมกัน
098
ครับ
432
ครับ
5771ครับ
ครับ บรรยากาศการซื้อขายพี่น้อง ฟังเสียงเอารถครับนี่อุ้ยคักแดอีหลี <laughs> เอาเอาในห้อยรถก่อนเอานี่สายได้นี่
บ่อัน
หรือบ่มีสาย
บ่มีสายครับพอสมโตยแล้วครับตอนแม่นแห่งไง
อ๋อแม่ใหญ่สมโตคืออ้วนฮะอ้วนเนี่ยแต่เขาเจ้าให้หัวอาหารมันบ่
บ่ครับกินแต่หญ้าเนี่ยครับ
กินแต่หญ้าก็อ้วนนะคุ้ยเนาะ
หญ้าเขาดี
ว่าแต่หญ้าดีนี่อ้วนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่จำเป็นต้องให้หัวอาหารครับ หญ้าสด
บ่ค่อยอันนั้นดิ
ตัวแม่นางปีกว่าได้เนาะโลดเนาะ
แม่นปีปลายๆเนี่ย
ปีเครื่องนี่แหละ
แม่น
สูงประมาณ130คือจะบ่ทันเป็นสัตว์ดอกเนาะ
บ่ครับบ่มันเป็นหยัง
พ่อพันธุ์ก็คือสิพ่อพันธุ์บ้าน
ครับพอมันก็ใหญ่คือกันตัวดีคือกัน
ๆโอ้ทับตัวก็จะทับตัวมา
ตัวมันใหญ่
มันใหญ่ว่ายังไงว่าเลี้ยงแบบสมัยก่อนแม่ก็ใหญ่พ่อก็ใหญ่ลูกออกมาก็ใหญ่โลด
แม่นครับแต่ว่าแม่นทรงลูกดีสุดโตไหมครับ
โอ้ ห้องไว้เท่าไหร่ไม่ห้อยโลดนี่
ผ่านไว้
28 29นี่แหล้วเนาะ
ครับผม
ก็ต่อกันเอาเนาะคันมากเนาะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็ให้เราเด้เนาะ
ครับ
มีตัวเดียวบ่ของเจ้า
ควายเนื้อ
ตัวหนึงปล่อยแล้วเนาะ โอเคโอเคมันมาเด้อในห้อยโลดเด้อมาเบิ่งพ่อลากับพ่อแอเด้เนาะ เออในห้อยทั้งมันอำเภอบ้านม่วงนะครับเนาะอยู่บ้านนี่อย่างนี้ครับ โอ้บ้านน้องบัวพี่น้องมื้อนี้เราได้มาหลายหลาย อันคนบ้านเฮานี่ก็สิประมาณว่าบ่มีหยังเฮ็ดกับเป็นในห้อยเก่าก็เนาะ เออมาตลอดตลาดสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยเนาะดีก็นอนอยู่ซื่อๆเนาะ ครับมื้อนี้ได้มาจากตัวแล้วครับทั้งหมด ห้าตัวหรือหาโคม ห้าหกตัวเอาตัวแรกก่อนให้พี่น้องคนเบิ่งเอาตัวใดเอาไปไกลเฮานี่นี่บ่ แม่ลูกนี่บ่
แม่ลูก
เอาแม่ลูกนี่ก่อนเดี๋ยว คึมๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือฝนสิตกเนี่ยเนาะครับเนาะ ลูกครูตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็แม่เพิ่นพี่น้องสูง130ได้อยู่ดอกนี่135 130ได้เด้นี่เนาะ130กว่าได้เนาะเนี่ยมึงเนาะ คันแม่นสมัยก่อนนี่ก็พุ่นแล้ว60พุ่นแล้วเนาะ50 60พุ่นนี่เนาะ
50 60
เออสมัย2 ปีย้อนหลังเนาะครับเนาะ
ขึ้นหลัง
ตอนที่เขาเป็นโค
วิด
วิดเนี่ยเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็สิลูก1 2 3ลูกประมาณ3ตัว3ตัว4ตัวบ่เกิน4เนาะเพิ่นมีท้องบ่คุณพ่อนี่
มี
โอ้มีท้องซื้อ2ได้3ได้นี่เนาะ
เป็น 5 เดือนแล้ว
บ้านบ้านเฮานี่แม่นบ่ครับก็เป็นบ้านพี่น้องนี่ห้องไว้เท่าใดอันพ่อละนี่ โคมนี่28เนาะ28พี่น้องลูกตัวเมียครับอามาตัวนี้ละบาดนี้ทั้งพี่นี่เป็นจังไดนี่ตัวผู้บ่ เนี่ย ตัวผู้สำรวจราคาให้พี่น้องเบิ่งเอาแม่นางก่อนเนาะแม่นางน้อยนี่ก็วาง10 เดือนไปหาปีนี่แหละเนาะ
ห้องเอ็ด
สู ห้องไว้11เนาะ11พี่น้องนี่ เป็นตัวนี้นะครับเด้อ11นี่ วางปีนึงละไปคันสิได้เนาะ โอ้ได้น้องแล้วแม่นบ่ครับก็สิวาง น้องปีกว่าละซั่น13 14 เดือนนี่เนาะ อันคนได้น้องส่วนนี้บักเทือกที่ห้องไว้เท่าไหร่คุณพ่อนี่
16 500
ห้องไว้16 17พี่น้องนี่ผู้ใดเลี้ยงควายอยู่บ้านครับอยากจะปล่อยออกนี่ประมาณนี้แหละครับตัวนี้บ่แม่น3 ปีแล้วบ่นี่3 ปีได้เนาะคุณพ่อเนาะนี่เนาะเพิ่นนึงตัวน้อยซื่อนี่เนาะ เอาตัวได้อีกวันคุณพ่อเอานี่โคมนี่ ตัวนี้ก็ที่125ฮอด530ลูกเพิ่นก็ยักเมาอยู่นี่แม่นบ่นี่
อยากเมา
อ๋อขี้ตื่นพี่น้องไอ้นี่ผู้ใดได้เอาไปเลี้ยงนี่อ๋อ15เนาะ ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้เราทัดไปด่ะ
บ่แม่นครับ
อย่างนั้นบ่แม่นตัวนี้พี่น้องนี่ ตัวนี้เด้อ ครับตัวนี้ห้องไว้15ครับนี่ มีท้องมาเลยนี่ ลูกเพิ่นก็ว่าวางได้4-5 เดือนแล้วบ่
5 เดือน
บ่แม่นมันหลอยเชิงหรอบ่คุณพ่อ เนาะ บ่แน่ใจเนาะนี่เนาะ
ใจซื้อมานะ
เม็ด10เม็ด20กล้วยบ้านคักอีหลีเนาะนี่เนาะกล้วยดั้งเดิมเลยนี่เนาะกล้วยอีสานบ้านเฮาแบบดั้งเดิมเลย ตัวนี้จ้อยแหน่จังหน่อย
ลูกแรก
ยาทะโอ้หัวแต่ได้ลูกลูกหนึ่งลูกสองเนี่ยเนาะ
ลูกหนึ่ง
ฉีดยาทายพยาธิแล้วก็ยาบำรุงไปพี่น้องนี่อัดยาไปเลยอ้วนตึ๊บเลยเลยครับนี่เอาเบอร์คุณพ่อเบอร์หยังศูนย์
087
ครับ
977
ครับ
3749ครับ
ครับพี่น้องผู้ใดอันขี้ข้านเลี้ยงก็โทรมาเบอร์นี้เนาะคุณพ่อเนาะ หรือว่าหญ้าอยู่ให้อยู่หน้าหลายอยากสิเอาไปเลี้ยงก็โทรมาเบอร์นี้
โทรมาเบอร์นี้เลย
เออเรียกหาให้ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เอามันมาเนาะคุณพ่อเด้อ
ครับ
มาว่าที่สสพี่น้อง แต่ก่อนเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้เป็นสอบต ต่อไปก็จะเป็นสส <laughs> เกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ยไปอยู่โรงพยาบาลเมื่อ2 อาทิตย์หมอวังหัน
ครับ3 อาทิตย์
3 อาทิตย์พี่น้องเอ้ย ครับ เพิ่นได้ก๋วยเตี๋ยวมามื้อนี้
ไว้เตี้ย
ก๋วยเตี๋ยวมาตัวผู้เนาะพศเนาะ
ผู้ครับ3 ปีแล้ว
ประมาณเม็ดนึงได้อยู่ได้นี่เนาะ
เม็ดปลายๆอยู่ครับ
เม็ด 5เม็ด10นี่ขั้นสิได้ผมว่า
ประมาณนี้แหละบ่เกินเม็ด10ครับ
ครับบ่เกินเม็ด10พี่น้องนี่ผู้ใดอยากได้ไปเขากำลังฮิตกันในซุมื้อนี่เนาะ เม็ด20
เม็ด10 บ่พอละเช้าครับ
เม็ด 10บ่เม็ด 10พี่น้องนี่
เม็ด 10
2 ปีครึ่งไปหา3 ปี
ครับ
ได้บ่พศ
ครบขวบ3 ปีแล้ว
3 ปีเนี่ยแนมบางนี่เนาะ
3 ปีเพิ่นเขาเลย
ครับ อ๋อผู้ใดมากนี่
ถ้าเป็นคนแม่ได้สองลูกเลยนะมัน3
ห้อง
ปีเด้เนี่ยมันหลายปีเด้
เห็นกันมันนี่เนาะ
ครับเนี่ยกันเขา
ตัวนี้ห้องไว้เท่าใดพอ30
ครับ30
ห้องไว้30พี่น้อง
ครับ
มันหายากดีเนาะมันเลยมันเลยต้องมีราคาในจังหน่อย
หายากดิ หายากครับ
เอา30เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ขี่ก็ได้เด้ตามบ่แต่ว่าผมบ่กล้าขี่มัน
บ่ <laughs> แอวเสียหักกันมันเลียน
ผมว่านี่เสียเบิ่งเนี่ยกะเตี้ยมาขี่เพื่อเบิ่งอย่างนั้น
<laughs>
มาโซ่ดูเจ้าว่องไว้น่ะ
เอาโซ่เบิ่งโซ่เบิ่ง
ขี่บ่มันขี่เป็นอยู่นี่ตัวนั้นว่าน่ะเขาก็ไทยมาอยู่น่ะ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง เอาขี่เบิ่ง เอาในห้อยเตี้ย โอ้ยมันบ่อันนี้หรอกขี่ได้อยู่
เออเอาบ่โดดดอกขี่ได้อยู่
ขี่ได้อยู่
เออโซ่เลยโซ่เลย
เตี้ยรถเจ้าอยู่ไสล่ะเตี้ย
มา เอาไว้
<laughs> บรรยาตนะบรรยาต
นี่มันขี่ได้
โอ้ยขานิ้วมือนี่ก็ย่านตายครับเนาะ
โอ้เอา
มาละมา
โอ้ได้อีหลีเลยขี่ได้อีหลีเลย
เงิน
เออ
ซื้อเพิ่นบอกบุญเหลือซั่น
เออ
นั่นล่ะ
โอ้เอาโอเคเอาตัวได้ต่อพอสอบอันนี้
เอาคุณเด้อเขาปั้นไปใช่ล่ะ
มาเข้ากล้องบ่
ไปเอา
เออ
เอาตัวต่อไป
เพิ่นเลยเรียกมันน่ะ
บ่ซุ่มนี่เด้ตัวเก่าบ่
ตัวบ่สวย
โอ้ เดี๋ยวได้พี่น้องผมให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ของพศแม่นเบิดดิถ้าผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็มาติดต่อเอา
แม่น ครับมันเป็นเพื่อเนื้อครับ
มื้อนี้อาจ ครับมื้อนี้อาจจะบ่ได้รีวิวให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อเอาเบอร์โทรพศ0
093 049 8408
ครับ ครับ ครับอยากเลี้ยง หรืออยากปล่อยกับเบอร์นี้
ครับ
โอเคมันพศครับ กระเทยได้อยู่ <laughs> กระเทยได้อยู่แต่เด็กน้อยตรงมีผู้ปกครอง มาของในหอยยู่พี่น้องได้มาใหม่อีกว่าครับนี่
เอาแม่คนน้อยล่ะ
กล้วยงามในหอยยู่พี่น้อง
เอาแม่คนน้อย
ลูกก็ลูกคนคืองามแต่ในหอยยู่สายใดนี่คือ ลูกคนนี้ไหม โอ้ลูกบิ๊กอุทัยบ่เลี้ยงห้อยนี่ โอ้พอเพิ่น ผมกับปล่อยไปแล้วพี่น้องเลย โอ้เป็นร้านของบิ๊กอุทัยอีกเทื่อนึง ตัวแม่พี่น้องนี่โอ้ยงามคักเลี้ยงหุ้ยเลย ส่วนตัวนี้แม่เพิ่นก็วาง130ได้นี่เนาะ
35
135เนาะ เดี๋ยวเบิ่งทางข้างก่อน งามอยู่ลูกสาม
ครับ
ลูกสามสูงเฮ้ยมันที่540บ่นะหอยอยู่นี่138 135
ทำนี่อะไรจะตีสูงอะไรเพราะว่าบ่ได้แทรกมัน
เนาะ135บวกลบเนาะ ครับ
มันก็สิกลัวอยู่ดอกยามัน
ลูกสาว มันแม่เพิ่นนั่นท้องว่าบัดนี้
ท้องครับ
แม่ท้องซื้อ2ใน3เนาะ ห้องไว้เอา
33ครับ
ห้องไว้33โอ้พ่อเอาอยู่เลยเนาะ
ครับ
ตัวเดียวคมเดียว
ผมเดียว
เบอร์โทรศัพท์ ครับ ครับ
0847433601
ครับโอเคมันมาในพายุครับ
ครับ
เอ้าพระเอกหน่อยไปไหนบ้านแห่ขอกล้อง ไปทางไหนเราหัน ได้แล้วนี่
เอาขวาจังไหม มันเป็นหยังไงคือเห็นเอาอยู่
มาต่อของเอยคอนพี่น้อง เห็นคุ้ยเผือกงามงามมีแต่ตัวผู้เอ้ยคุ้ยเผือกนะ
อืม
คุ้ยเผือกสองตัวพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปคุ้มฝูงบ้านบ้านบ่หรือว่าคุ้ยงามบ่เจ้า
ค่อยเพื่อนบ้าน
คุ้ยพื้นบ้านเฮา
อืม
พี่น้องเบิ่งไกลๆเห็นบ่ครับตัวนี้ปล่อยหลายในเอ้ยนี่ขวามือเฮานี่
อัน ตัวอยู่ขวามือนี่บอก
ครับ
19
โอ้19พี่น้องก็ทัดไปฟังทั้งนั้นนะ
ฟังเท่านั้น22
เช้าสองพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เนาะเบิ่งไกลๆเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ สูงประมาณเมตร10เมตร20เมตร20ได้อยู่เด้อในเอื้อยเนาะ
อืม
แข้งขามาดีเนาะ
เออคุ้ยหัวจะได้ขวบ
เนาะแมนอยู่
ได้ปี
ปีนึงนี่แหละเนาะ
เออคุ้ยปีเดียว
ครับ เมตร20ได้อยู่พี่น้องเอ้ยนี่เมตร20 25ตัวนี้เมตร20ตัวนั้นสิวาง25หรือฮอด30บัวจักเนาะตัวนั้นเนาะ
เออมันสูง
มีตัวอื่นอีกบ่ของเอื้อยบัดนี้ ไปพี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่จังหน่อยไปข้าเพิ่นอยากเอาไปเลี้ยง
พุ่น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 แม่ลูก
ไปเบิ่งจะเข้าไป จังหน่อยเฮาไปเบิ่งไกลๆจังหน่อยไป เพิ่นสิเปิดเขียง เพิ่นก็ยังลังเลอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ใดเคยเปิดเขียงแนะนำเพิ่นเด้อ เบอร์โทรศัพท์เอ้ยเบอร์หยังให้ศูนย์หยังให้
เออก็ยังว่าเคยบ่รู้
เดี๋ยวเบอร์เอาน้ำสูเขียวเลย
เออ
โอ้ นี่เนาะโอ้มันไม่ลูกบ่เอ้ยนี่คือท้องตึงๆนี่
เออหัวจะซึ่งเดือนเดียวนี่ลูกมันนอนกับหมอเดี้ยว
โอ ลูกเพิ่นนี่ลูกด้วยประมาณ5 เดือน
4 เดือน
เมียเพิ่น 4 เดือน5 เดือน ส่งลูกดีได้อเอ้ยตัวนี้เนาะ เพิ่นก็อยู่ว่างเม็ด25ไปหาเม็ด30เด้อพี่น้องนี่ ลูก3ลูก4เนี่ยนะเอ้ยเนาะ ห้องไว้เท่าใด
ลูกสามตัว
เออห้องไว้เท่าใดเอ้ยควมนี่
คนมีเศร้าหก
26เนาะเอ้ยเนาะ
จ้า
โอ้หาโอเคมันมาเด้อเอ้ยเด้อ
จ้า
ครับคลิปนี้ก็เอาไปแค่นี้แหละครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ